สวัสดีค่ะ พบกันกับครูอ้อมนะคะ เรียนนาฏศิลป์กับครูอ้อมค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่เรื่องของรำวงมาตรฐานค่ะ เพลงที่เราจะมาเรียนกันวันนี้นะคะ ก็คือเพลงหญิงไทยใจงามค่ะสำหรับเพลงหญิงไทยใจงามนะคะ เราจะใช้ท่ารำทั้งหมดสองท่ารำด้วยกันค่ะ นั่นก็คือท่าพรมสีหน้านะคะ แล้วอีกหนึ่งท่าก็คือท่ายูงฟ้อนหางค่ะ นะคะถ้ามองจากด้านข้างนะคะ เราจะจีบแบบนี้นะคะ แล้วขึ้นไปปล่อยข้างบนนะคะ เป็นท่าพรมสี่หน้านะคะ แล้วก็แทงมือลงไปแบบตรงๆเลยนะคะ ด้านหลังมือก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ปลายนิ้วจะหันเข้าหากันค่ะ ทั้งหมดทั้งสองด้านด้วยกันนะคะ เราจะไม่ม้วนนะคะ เราจะไม่ม้วนมือไปแบบนี้นะคะ อันนี้คือถือว่าผิดนะคะ แทงมือลงไปตรงๆค่ะนะคะอ่ะถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ยนะคะ มือเราจะต้องแทงลงไปแบบฝ่ามือหันไปด้านหน้านะคะ หันเข้าหากล้องหันเข้าหากระจกนะคะ แล้วก็ส่งไปด้านหลังตรงๆค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูสเต็ปเท้ากันบ้างนะคะ สำหรับสเต็ปเท้านะคะ เราจะไปทั้งหมดสี่จังหวะด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จังหวะที่สี่เราจะกระทุ้งนะคะอ่าจังหวะที่สี่เราจะกระทุ้งก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นี่เองนะคะ ถ้ามองด้านข้างก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะ เอาละค่ะ แต่ว่าครั้งแรกของเรานะคะ ครั้งแรกของเราเราจะก้าวไปจังหวะที่สามกระทุ้งสี่นะคะ ปล่อยหนึ่งกับสองว่างไว้นะคะ ปล่อยหนึ่งกับสองว่างไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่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  นักเรียนอย่าลืมเปิดส้นเท้าหลังนะคะ ทุกครั้งที่กระทุ้งเท้าเราจะเปิดส้นเท้าหลังทุกครั้งค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราลองไปปฏิบัติทั้งมือแล้วก็เท้าพร้อมกันเลยนะคะ เราจะก้าวเท้าซ้ายนะคะคำว่าเดือนนะคะแล้วก็กระทุ้งเท้าขวาคำว่าพราวนะคะครูจะขออนุญาตเฉียงตัวนิดหนึ่งนะคะโอเคนะคะ ไปค่ะเดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่องให้เดือนงามเด่น ดวงหน้าโสภาเพียงเดือนเพ็ญแบบนี้นะคะทำไปเรื่อยๆจนจบเพลงนะคะ พอได้ไหมคะเดี๋ยวขออีกครั้งหนึ่งนะคะไปค่ะ เดือนพราวดาวแวววาวระยับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ไปหนึ่งสองสามสี่ไปหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราลองไปเข้าบทเพลงค่ะ
เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงหน้า โสภาเพียงเดือนเพ็ญบุญความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจหญิงไทยส่งสีชาติรูปงามพิลาภใจกระจ่างเรื่องงาม เกียรติยศ ต้องปรากฏทั่วทางหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงหน้า โสภาเพียงเดือนเพ็ญบุญความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามพิลาภใจกระจ่างเรื่องงาม เกียรติยศ ต้องปรากฏทั่วทางหญิงไทยใจงาม เลือนรางพราวแพรว
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรำเพลงหญิงไทยใจงามนะคะ ก็ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ ก็ใช้ท่ารำเดียวกันเนาะสรุปเพลงนี้ก็จะมีสองท่ารำด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เพลงหญิงไทยใจงามนะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะกับเพลงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ครูอ้อมขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย